ครับสวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่ร่วมอาชีพทั้งหลายนะฮะแล้วก็ร่วมโลกณปัจจุบันที่เจอปัญหาเยอะแยะมากมายทุกคนก็น่าจะประสบพบเจอไปเหมือนกันนะครับไม่มีใคร แตกต่างไปกว่าใครมากมายนักนะครับ โดยเฉพาะคนเป็นครูในปัจจุบันเนี่ยเริ่มที่จะสารวนอยู่กับ คิดไปข้างหน้าว่าถ้าสมมุติว่า โควิด -19 เนี่ย ไม่จบง่ายๆเราจะเป็นครูต่อไปกันได้อย่างไร นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวผมจะมา นำเสนออุปกรณ์เพื่อที่จะเตรียมการสอนนะฮะ38 อุปกรณ์ที่ผมบอกเนี่ยบางครั้งก็ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ทั้งหมดนะฮะแต่ว่าต้องให้รู้ไว้บ้างว่า มันคืออะไรมันใช้งานยังไงนะครับ วันนี้ผมก็จะเสนอบทสรุป 38 อุปกรณ์สำคัญที่ต้องรู้จักในการสร้างสื่อ นะครับ ในการสร้างสื่อนะครับนี่คือ keyword สำหรับวันนี้ที่จริงแล้วมันมีมากกว่านี้แหละนะครับแต่เอา 38 ตัวก่อน นะครับ 38 ตัวประกอบด้วยอะไรนะครับ อย่างที่1นะครับเราต้องรู้จัก ปลั๊กชนิด XLR เพราะปลั๊ก XLR เนี่ยเป็นอุปกรณ์พื้นฐานในการต่ออุปกรณ์เสียง เกือบทั้งหมดนะครับถ้าคุณภาพที่ต้องการคุณภาพดีๆก็จะต้องใช้ปลั๊กแบบ XLR นี้ทั้งสิ้นนะครับ XLR มีอยู่ 3 ขานะครับขาที่ 1 ขาที่ 2 และก็ขาที่ 3 นะครับซึ่งขาที่ 2 ของ XLR เนี่ยก็จะเป็นขา บวกนะครับหรือขา Signal นั่นเองเพราะฉะนั้นเวลาเราดูเจ้าตัว XLR เนี่ยฮะนะครับดู XLR ขานี่ฮะนี่คือตัวเมียนะครับตัวเมียเป็นรู นะครับตัวเมียเป็นรูแล้วก็ตัวผู้จะเป็นเดือยนะครับขาของมันเนี่ยก็จะ เขียนติดไว้ตรงเนี้ยฮะนะครับชุดเนี้ยนะครับจะมีขาติดอยู่นะครับทำไมถึงเป็น สามขาตามที่จริง สายสัญญาณมีอยู่แค่2เส้นก็พอแต่ XLR เนี่ยเป็นลักษณะของการต่อแบบ balance คือการต่อแบบแยก ground นะครับเวลาต่อในระยะยาวๆเนี่ยมันจะไม่มีสัญญาณรบกวนมากมายนักนะครับนี่คือปลั๊กแบบ XLR นะครับ ตัวต่อมานะครับแบบ TR แบบนี้ที่เราเห็นนะฮะแบบ TR ถ้าสมมุติว่าเป็น 2 ข้อในลักษณะแบบนี้ก็จะเป็น TR แบบ หรือบางคนอาจจะเรียกว่าปลั๊กไมค์นะครับปลั๊กไมโครโฟนนะครับมี 2 ขา ตัวนี้จะไม่เป็นลักษณะของการทำ balance นะครับเป็นลักษณะของ unbalance นะครับซึ่งขา ground ก็จะอยู่ในชุดใหญ่เนี่ยแล้วก็ขาสัญญาณก็จะอยู่ส่วนตรงหน้าสุดนะครับจะประมาณนี้นะครับ ตัวต่อมาก็จะเป็น TR เหมือนกัน TR แบบ 3 เขี้ยว นะครับแบบ 3 เขี้ยวก็จะประกอบด้วยขานะฮะที่เป็นขา ground ก็อยู่ในสุด แล้วก็ขั้ว A กับขั้ว B ก็จะลดหลั่นลงมานะครับในลักษณะแบบนี้นะครับ ตัวที่4นะครับตัวที่ 4 XLR เหมือนกันแต่ XLR มี 4 ขา นะครับ XLR แบบ 4 ขา ตัวนี้ก็จะใช้กับโทรศัพท์นะครับซึ่ง มันจะมีขา <coughs> สำคัญอยู่ 1 ขานะครับนั่นคือขา ground นะครับนี่ฮะคือขา ground ขานี้ แล้วก็ สัญญาณ R นะครับ สัญญาณ R กับสัญญาณ L นะครับแล้วก็ไมโครโฟน นะครับนี่คือ แบบ 4 ขานะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครจะทำคลิปวิดีโอแล้วก็ต่อแจ็คเองก็นี่ฮะ ขั้วจะเป็นอย่างนี้นะครับตัวต่อมานะครับ RCA นะครับ แจ็ค RCA ก็เป็นแจ็คสัญญาณโดยทั่วไปที่มีความแรงของสัญญาณสูงขึ้นมานิดหนึ่งนะครับป้องกันการรบกวน ขึ้นมานิดหนึ่งนะครับแต่ตัวนี้เนี่ยเมื่อมีสัญญาณแรงแล้วการรบกวนของมันก็จะน้อยนะครับ แต่ว่าคุณภาพ สัญญาณก็ไม่ได้ดีมากนะครับเพราะนั้นถ้าต้องการคุณภาพเสียงคุณภาพของภาพมากๆเนี่ย RCA เนี่ยก็จะไม่ค่อยได้ใช้นะครับจะไม่ค่อยได้ใช้อ่ะตัวต่อมา HDMI HDMI <coughs> ก็จะเป็นเจ้าตัว สัญญาณภาพและก็เสียงมาในเส้นเดียวกัน ซึ่งเป็นลักษณะของ High Definition ซึ่งมีคุณภาพเสียงแล้วก็ภาพเนี่ยค่อนข้าง ละเอียดนะครับ มีความคมชัดค่อนข้างสูงนะครับ อ่ะอีกตัวหนึ่ง HDMI Type B นะครับตัวนี้คือ Type A Type A เนี่ยคือ Standard ใช้ทั่วไปนะครับ Type B ก็จะเป็นอีกลักษณะหนึ่งซึ่งมีความยาวของเจ้าตัวสายเนี่ยมันจะเยอะขึ้นนะครับ แล้วก็ Type C Type C นี่เป็นมาตรฐาน ที่มีการใช้ค่อนข้างเยอะมากนะครับในปัจจุบันนะครับ HDMI Type C มีมากขึ้นนะครับ แล้วก็ตัว Type D นะครับ Type D เนี่ยส่วนมากก็จะอยู่ในกล้องถ่ายรูปนะครับกล้องถ่ายรูปมันจะเป็น Type D ส่วนมากนะครับแล้วก็ Type E เนี่ย Type E ก็จะอยู่ใน รถยนต์นะครับแต่ก็เลิกใช้ไปแล้วนะครับตัวนี้ก็จะไม่มีละในปัจจุบันเกือบจะไม่มีมีน้อยมากนะครับ ตัว DVI port เนี่ยก็จะเป็นก้ำกึ่งนะครับก้ำกึ่งระหว่าง HDMI กับ สัญญาณอนาล็อกโดยทั่วไปนะครับซึ่ง ก็จะเป็นสัญญาณดิจิตอลลักษณะหนึ่งแต่คุณภาพเนี่ยก็สู้เจ้าตัว HDMI ไม่ได้ นะครับที่จริงแล้ว DVI เนี่ยพัฒนามาจากเจ้าตัว VGA นะครับนี่ฮะตัวเก่งเลยก็คือตัว USB นะครับตัว USB เนี่ยก็จะมีลักษณะ ที่ค่อนข้าง หลากหลายนะครับ Type A ก็คือ USB ตัวแรกนะครับซึ่ง USB ตัวแรกนั้น speed ค่อนข้างต่ำนะครับ speed ค่อนข้างต่ำแล้วก็ปัจจุบันก็ อันตรธานหายไปแล้วนะครับน้อยลงไปเรื่อยๆนะครับก็จะเป็นแบบ High Speed USB เป็น USB 2 นะครับซึ่ง speed ที่สูงขึ้นนะครับแล้วก็ อีกตัวหนึ่งเป็น Type A High Speed นะครับตัวนี้ ก็จะน้อยลงนะครับตัวนี้ก็จะน้อยลงนะครับ ไอ้ตัวนี้ก็จะมากขึ้นไม่ใช่น้อยลงตัวนี้ก็จะมากขึ้นนะครับวิธีการสังเกตเจ้าตัวนี้ก็คือ บน USB เนี่ยฮะมีตัวแถบสีฟ้าๆนะครับสีฟ้าๆอยู่นะครับนั่นคือเป็นตัว High Speed Type A นะครับเป็น USB 3 นะครับเป็น USB 3 นะครับตัวนั้น speed ค่อนข้างสูงที่ผมใช้อยู่ก็ มีอยู่1ช่องนะครับไว้สำหรับ ทำวิดีโอที่เห็นนี่แหละฮะนะครับวิดีโอที่เห็นเนี่ยกล้องใช้เว็บแคมธรรมดานะครับแล้วก็ เสียงก็คือใช้ sound card โดยทั่วไปนะครับเสียบไมโครโฟน1ตัวนะครับ ตัว USB Type B Type B ก็คือตัวติดกับอุปกรณ์ นะครับ ตัวติดกับอุปกรณ์นะฮะตัวนี้นะครับอันนี้ก็เหมือนกันติดกับอุปกรณ์ เป็น High Speed นะครับUSB Type A นะครับอันนี้ก็จะอยู่ใน จำพวกอุปกรณ์เล็กๆทั้งหลายนะครับก็จะมีลักษณะเจ้าตัว mini Type A อยู่นะครับ Type B ก็เหมือนกันอยู่ในอุปกรณ์เล็กๆทั้งหลายโทรศัพท์รุ่นสมัยก่อนก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับแต่ปัจจุบันก็จะไม่มีแล้วนะครับก็จะไม่มีแล้วนะครับ ก็จะมี Type ลักษณะเป็น mini AB อะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ในอนาคตข้างหน้านะครับก็จะมี USB ที่ มีความสามารถสูงนะครับก็คือตัวนี้ นะครับ ให้ทุกคนจำไว้ว่า USB Type C เนี่ยก็จะเป็นมาตรฐานในการส่ง Data Stream ในอนาคตข้างหน้านะครับเพราะว่าเจ้าตัวโทรศัพท์เกือบทุกรุ่นที่ไปขายฝั่งยุโรปถูกบังคับให้ใช้ USB Type C เกือบทั้งหมดแล้วนะครับไม่ใช่เกือบทั้งหมดทั้งหมดแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นตัวนี้ส่งข้อมูล bitrate ค่อนข้างสูงมากนะครับ400 กิกะบิต per sec นะครับนี่ฮะ แล้วก็ USB 3 นะฮะตัวที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับ นะครับ USB 3 ก็มีตัว นี่ฮะตัวสีฟ้าๆนะครับติดอยู่ในลักษณะแบบนี้นี่คือลักษณะของ USB 3 นะครับ ตัว Wi-Fi ไอ้ไฟ Y นะครับสายไฟนะครับไฟ Y คนเล่นกล้องในอดีตนะฮะก็จะใช้ลักษณะของสายแบบไฟ Y เนี่ยเกือบทั้งหมดเพราะว่า เร็วนะครับการ transfer ข้อมูลหรือการสั่งงานกล้องนะฮะเป็น speed ที่ค่อนข้างสูงมากในยุคนั้นนะครับคนเล่นวิดีโอสักประมาณ 15 ปี 20 ปีที่ผ่านมาก็จะได้เห็นสายลักษณะแบบนี้โดยที่เป็นสายลักษณะของมาตรฐาน 1394 นะครับปัจจุบันก็ยังมีขายอยู่นะครับมีขายแต่น้อยน้อยมากแล้วเพราะว่าตัว device ที่เอามา support ไอ้เจ้าตัว FireWire เนี่ยก็จะน้อยลงนะครับ ตัวต่อมาก็คือตัว DB15 ก็คือการ์ดจอนะครับ connector ตัวการ์ดจอ port ทั้งหลายหรือ VGA port นะครับ ตัวนี้ก็จะมีอยู่10 15 pin นะครับ15 pin รายละเอียดค่อนข้าง ต่ำพวกนี้นะครับรายละเอียดยังสู้เจ้าตัว HDMI ไม่ได้ นะครับเพราะนั้นถ้าต้องการคุณภาพสูงๆนะครับยังไงก็ต้องเป็นตัว HDMI นะครับและราคาก็ไม่ได้แตกต่างจากเจ้าตัว VGA มากมายนักนะครับตัว Component เนี่ย ปกติแล้วถ้าสมมุติว่าเราใช้สาย RCA เนี่ยสาย 3 เส้นก็จะประกอบด้วยสี เหลืองสีขาว สีแดง ลักษณะนั้นเขาเรียกว่า Composite Video เพราะว่ามันจะรวมสัญญาณสีเข้าด้วยกันสีแล้วก็สัญญาณ Luminance นะครับเข้าด้วยกันนะครับ แต่ไอ้เจ้าตัวนี้มันจะแยกสัญญาณ Luminance นะครับแล้วก็ Chrominance ออกจากกันนะครับ เพื่อทำให้ภาพมีความคมชัดมากขึ้นนะครับ แทนที่เราจะเสียบสายสีเหลืองใช่ไหมฮะเสียบสายสีเหลืองเพื่อที่จะเป็นสายวิดีโอนะครับ แต่นี้ก็จะใช้ 3 เส้นเพื่อที่จะสร้างสัญญาณวิดีโอ เพราะว่า 1 เส้นนั้นก็คือเป็นสายตัว luminance สัญญาณ Y เขาเรียกนะครับ ที่เหลืออีก 2 เส้นก็เป็นสัญญาณสีนะครับ นี่คือสาย component ซึ่ง ในอดีตมีความ สำคัญมากแต่ปัจจุบันอุปกรณ์พวกนี้ก็ไม่ได้ใช้แล้วนะครับ S Video ก็เหมือนกันนะครับ S Video ก็จะแยก Chrominance กับ Luminance ออกจากกันนะครับ นี่คือ S Video นะครับ ซึ่งปัจจุบันก็มีการใช้ค่อนข้างน้อยหรือน้อยมากนะครับนะคนที่ทำวิดีโอสมัยก่อนนะฮะ ถ้าเป็นลักษณะการใช้กล้อง ที่มีความคมชัดสูง ก็จะใช้ S Video นี่แหละเป็นตัวหลักนะครับเนี่ยที่ผมบอกเมื่อกี้ก็คือเส้นเดียวเส้นสีเหลืองนะครับ ก็คือสาย Composite Video นะครับ รวมสัญญาณทั้งหมดที่เป็นสัญญาณภาพเข้าด้วยกันอยู่ในสายเส้นเดียว นะฮะแล้วสาย shield นะครับ สาย shield ก็จะมีลักษณะการถักเกลียวอยู่ข้างนอกนะครับ ที่เป็นฟลอยด์นะครับ อาจจะมีผ้าหรือไม่มีผ้าเป็นตัวรองก็แล้วแต่ ถ้ามีเกลียวอยู่ข้างนอกที่เป็นลักษณะฟลอยด์เนี่ยพวกนี้เขาเรียกสาย shield ทั้งหมดนะครับ สัญญาณภาพสัญญาณเสียงจำเป็นจะต้องมีเจ้าตัวพวกนี้เข้ามาเกี่ยวข้อง เพราะว่าถ้าไม่มีพวกนี้สัญญาณรบกวนมันทำให้ ภาพที่ได้นั้นไม่มีคุณภาพ ยกเว้นสัญญาณที่เป็นดิจิตอลอย่างจำพวก HDMI หรือจำพวก อะไร ปัจจุบัน DVI อะไรประมาณนี้อาจจะต้อง ไม่จำเป็นจะต้องใช้พวกนี้มากมายนักนะครับ แต่ว่า ไม่ใช้ก็จริงสายมันก็ต้องมีระบบมีการจัดมีการอะไรค่อนข้างละเอียดกว่า สายปกตินะครับ ตัวไมโครโฟนนะครับไมโครโฟนที่ใช้ส่วนมากก็จะเป็นลักษณะของคอนเดนเซอร์นะครับที่ผมใช้อยู่เนี่ยก็เป็นคอนเดนเซอร์นะครับนักศึกษาทำให้นะครับพีททำให้ประกอบใช้อยู่นะครับเจ้าตัวนี้นะครับลงทุน 20 บาทมั้งครับนะครับแล้วก็ใช้ไมค์ธรรมดากรอบที่ใช้ก็เป็นกรอบที่ ไม่ใช้แล้วเขาทิ้งแล้วนะฮะเราเอามาจัดการกันนะครับนี่คือเจ้าตัวไมโครโฟนนะครับ pre ไมโครโฟน pre ไมโครโฟนก็พวกนี้ราคาค่อนข้างสูงนะครับราคาค่อนข้างสูง นะครับ ก็หลักหลายพันนะครับหลายพันจนบางตัวเป็นราคาหลักหมื่นนะครับผมก็ไม่ได้ใช้นะครับตัวนี้ไม่ได้ใช้มันแพงเกินนะครับอุปกรณ์ผสมเสียงตัวนี้ก็ใช้ดีนะครับผม ตัวที่ผมใช้อยู่ก็คือประมาณนี้นะครับตัวนี้ฮะตัวนี้ก็ราคาสักประมาณ 2,000 กว่าบาท นะครับ 2,000 กว่าบาท 3,000 กว่าบาทอยู่ประมาณนี้นะครับเสียงที่ ได้ยินอยู่ในตอนนี้ก็ใช้ตัวนี้ นะครับใช้อุปกรณ์ตัวนี้ในการ mix เสียงนะครับ sound card พวกนี้ก็เลือกดูได้นะครับตามความถนัดแล้วก็กำลังเงินนะครับ ราคาก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของการ์ดแต่ละตัวไม่เท่ากัน นะครับแล้วตัวแปลงทั้งหลายจากXLR ไปเป็น TR อะไรประมาณนี้อุปกรณ์พวกนี้ถ้าสมมุติว่าเราจะเล่นเรื่องสื่อ มันก็หนีไม่พ้นนะครับเพราะว่ามันต้องใช้ นะฮะมันต้องใช้ นะแต่ถามว่าใช้บ่อยไหมมันก็ไม่บ่อยนะครับหูฟังนะครับหูฟังที่ผมใช้อยู่ก็ตัวไม่แพงนะตัว 200-300 บาทนะฮะเนี่ย ใช้อยู่ประมาณนี้นะครับ 200-300 บาทเพื่อที่จะฟังเสียงนะครับบางครั้งเราไม่รู้ว่าเสียงที่ออกมาเนี่ยมันชัดเจนขนาดไหนอะไรเป็นยังไงเราก็ต้องใช้สื่อใช้อุปกรณ์พวกนี้ในการจัดการลำโพงมอนิเตอร์นะครับลำโพงมอนิเตอร์ผมก็ใช้เฉพาะตัวที่ค่อนข้างคุณภาพมากๆแต่ถ้าสมมติว่าทำในลักษณะของคลิปวิดีโอลักษณะแบบนี้ก็ไม่เคยได้ใช้เลยเจ้าตัวมอนิเตอร์นะครับพอดีผอ.พานุ บริจาค Tascam มาให้คู่หนึ่งนะครับก็ใช้ตัวนั้นเป็นตัวทดสอบอยู่นะครับตัวมอนิเตอร์นะครับแล้วก็ไฟนี่ค่อนข้างสำคัญ soft light นะครับปัจจุบัน soft light ชุดหนึ่งก็ประมาณ 500-600 บาทนะครับรวมขาแล้วก็น่าจะไม่เกินพัน นะครับไม่เกิน 1,000 บาทก็ตีว่า 1,000 บาทนะครับต่อชุดนะครับค่อนข้างสำคัญนะครับที่ผมบันทึกอยู่เนี่ยไม่มีไฟไม่มีอะไรเลยนะฮะพอเห็น นักศึกษาทำงานอยู่ ก็ขอเวลานิดหนึ่งบอกว่าขออัดคลิปสัก20 นาทีนะครับนี่ฮะไม่มีอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องกล้องอย่างเดียวกับคอมพิวเตอร์1เครื่อง PowerPoint นะฮะแล้วก็ตัวฉากหลังซึ่งฉากหลังมีความสำคัญนะครับถ้าสมมุติว่าเราต้องการงานคุณภาพดีๆนั้นไม่มีฉากหลังงานจะออกมา โบนะครับอย่างที่เห็นที่พวกเราเห็นอยู่ข้างหลังเนี่ยก็จะเป็นคอมพิวเตอร์ซึ่งมันดูรกไปนะครับถ้าสมมติว่าต้องการคุณภาพดีๆเนี่ยก็ต้องมีฉากหลังเจ้าตัวนี้ฮะนะครับแผ่นพวกนี้ราคาไม่แพงนะปัจจุบันก็สักประมาณ 300-400 บาทนะครับ 300-400 บาทต่อแผ่นนะครับหาซื้อได้นะครับพวกนี้มีความ จำเป็นอย่างเช่นเราต้องการเจาะพื้นหลังเราก็ต้องเอาฉากพวกนี้มาใส่นะครับแล้วเจาะพื้นหลังเปลี่ยนเป็น background นู่นนี่นั่นได้นะครับนี่คืองานคุณภาพนะครับดังนั้นสิ่งที่บอก30อุปกรณ์เนี่ยนี่คือเบื้องต้นให้ พี่น้องครูทั้งหลายแล้วก็คนที่สนใจสื่อเข้าใจว่ากระบวนการพวกนี้เนี่ยมันต้องใช้อุปกรณ์แล้วต้องรู้จักมิฉะนั้นแล้วงานของเราที่ออกมาก็ไม่สวยแล้วก็ ไม่ประสบความสำเร็จนะครับในการสร้างสื่อนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนขอบคุณมากครับผมครับสวัสดีครับ